สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ22นะคะแอดมินก็ให้หลุดไปนะคะเจาะไม่เข้านะคะเอา44มาเนาะส่วนล่างนะคะ09ก็หลุดไปนะคะ นอยพิเศษนะคะ73นะคะก็หลุด ส่วนล่างนะคะ47นะคะแอดมินเอา48นะคะผิดแต้มเดียวพี่น้อง นอยปกตินะคะ12นะคะก็หลุดไปนะคะ56ก็หลุดนะคะเอา59มานอย VIP นะคะ14นะคะมานะคะล่าง12ก็หลุดนะคะสรุปเข้ามา1นอยนะคะนอย VIP นะคะเข้า บนนะคะเนาะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะใครยังไม่แอดไลน์มานะคะก็แอดมาได้นะคะ LOV นะคะ VE นะคะไม่ใช่ตัว R นะคะตัว V นะคะ V อย่างนี้นะคะ V นะคะ170788นะคะ ไลน์ฟรีนะคะ เข้ามาได้นะคะในห้องนี้ก็ จะมีทั้ง ฮานอยนะคะทั้ง นิเคห้างนะคะนิเคห้างแล้วก็จีนนะคะเนาะแอดมินจะลงไว้ให้นะคะ ก็อย่าลืมแอดเข้ามาได้นะคะฟรีนะคะย้ำว่าฟรีนะจ๊ะ เข้าไลน์ฟรีนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 5 มี8มี1 0นะคะ ตัวเด่นนะคะก็จะมีนะคะ9 4 7 1 7 0นะคะ1 0 56นะคะ59 42 53นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ39 00นะคะ11นะคะชุดกันนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น1139เนาะ00นะคะ0107นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะเดี๋ยวเอา3 4ก่อนเนาะลืมนะคะพี่น้อง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ <coughs> ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะเนาะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า